หัวข้อหรือว่าหนังสือ เรียนเก่งสร้างได้ มันเข้ากับตัวเราเลยนะคะ เรียนเก่งสร้างได้ ก็คือในเนื้อหาของหนังสือ คือเหมือนกับเราก้าวเดินขึ้นบันได ทุกคนจะหลีกเลี่ยงในการเดินข้ามไปเลย โดยไม่ไปตามขั้นบันไดนะคะสองอย่างน้อยเราก็ต้องเปิดโอกาส หรือเปิดโลกทัศน์ หรือเปิดรับตัวใหม่ๆ เราอย่าปิดกั้นนะคะ ถ้าสมมติว่าเราปิดกั้นแล้วในสมองของเรามันจะปิดไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้เขาจะสอนให้เราหนึ่ง รับผิดชอบ เราต้องมีความรับผิดชอบในตัว แล้วก็เปิดโลกทัศน์รับตัวใหม่ ๆ มาเรื่อยๆ สิ่งนั้นมันจะทำให้เราสามารถที่จะ เรียนเก่งได้นะคะ อันนี้ก็คือเนื้อหาบางส่วนเล็กๆน้อยๆที่จับใจความมาได้นะคะ เรียนเก่งเราสามารถสร้างด้วยตัวเราเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้คุณครูด้วยค่ะ จังหวัดของเรากำหนดขึ้นมาเนาะ โดยให้คุณครูนะคะ ทำกิจกรรมบันทึกการอ่าน1เล่มต่อ1เดือน นั่นแสดงว่า ทั้งปีงบประมาณ 2569 คุณครูต้องอ่านหนังสือทั้งหมด 12 เล่ม แล้วนะคะ แล้วมาทำกิจกรรมกับนักศึกษาและบรรณารักษ์ต่อโดย เขากำหนดว่าคุณครู1คนจะต้องมีนักศึกษา ทำกิจกรรมบันทึกการอ่านในลักษณะนี้ จำนวน10คน1ต่อ10นะคะ ซึ่งต่อเดือนไหมอันนี้ยังไม่แน่ใจเราต้อง ถ้ามันหนักเกินไปนะหนูว่าถ้า1ต่อ10ต่อเดือนเนาะมันต้องทั้งปีงบประมาณนะหนูคิดว่า แต่หนูก็ตั้งเป้าไว้แล้วล่ะ น่าจะเป็น1ต่อ10ทั้งปีงบประมาณคิดว่านะโอเค